สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ และเรื่องที่เราจะได้เรียนวันนี้คือเรื่องศีลห้านะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถบอกอธิบายความหมายของศีลห้าได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถท่องศีลห้าได้ ข้อที่สามนักเรียนสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ ก่อนที่จะลงรายละเอียดของศีลห้าข้อนะคะ นักเรียนเรามาดูแผนผังของศีลห้าก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งหลักการจำง่ายๆนะคะ ข้อที่หนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อที่สองเว้นจากการลักทรัพย์ ข้อที่สามเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่สี่เว้นจากการพูดปด และข้อที่ห้าเว้นจากการดื่มสุราค่ะ อันนี้คือแผนผังของศีลห้านะคะ ค่ะนักเรียนเรามาเริ่มจากศีลข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ภาษาบาลีคือ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลนะคะ เว้นจากการฆ่าสัตว์และการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นค่ะ ศีลข้อที่สองนะคะนักเรียน คำบาลีคือ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลนะคะ เว้นจากการลักทรัพย์และเอาสิ่งของที่ผู้อื่นมาครอบครองอย่างไม่ถูกต้อง หรือลักของผู้อื่นมาเป็นของเรานะคะ ศีลข้อที่สามนะคะนักเรียน ภาษาบาลีกล่าวไว้ว่า กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลนะคะ เว้นจากการประพฤติผิดในกามหรือผิดคู่ครองนะคะนักเรียน ศีลข้อที่สี่ค่ะ คำบาลีนะคะ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลนะคะ เว้นจากการพูดโกหก พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดไร้สาระ พูดเพ้อเจ้อนะคะ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูด ซึ่งเป็นสิ่งข้อที่รักษายากที่สุดนะคะนักเรียน ต่อไปคือสิ่งข้อที่ห้านะคะนักเรียน คำบาลีคือ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คำแปลนะคะ เว้นจากการดื่มสุราเครื่องดองของเมาต่างๆ ที่เป็นเหตุให้เกิดความประมาทนะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรื่องศีลห้าคุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนนะคะ ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูนะคะ แล้วสามารถท่องได้นะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอการสอนของครูแล้วนะคะ ถ้าดูรอบเดียวแล้วจำไม่ได้ ก็ดูหลายๆรอบนะคะ จากนั้นให้นักเรียนอัดคลิปสอบท่องศีลห้าทั้งทั้งภาษาบาลีแล้วก็คำแปลนะคะ ส่งครูทางแชทไลน์ส่วนตัวเลยนะคะ และช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ